แล้วก็รับประทานอาหารกันก่อนนะคะ เราให้เวลาท่านประธานสร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุไว้ ท่านประธานกล่าวเปิดงานเสร็จแล้วก็มีซีไรต์ของเราสวยงามตามท้อง
ครับในวันนี้นะครับนอกจากปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ของสุโขทัยแล้ว
ค่ะลำดับต่อไปนะคะนายสุธรรมทิพหา วุฒิอาสาธนาคารสมอง
กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านกล่าวเปิดงานสักการะสองพ่อขุนวีรบุรุษแห่งชาติไทย
บริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย และผู้นำชุมชนหัวหน้าส่วนราชการประชาชน มีดำริร่วมกันจัดงานสักการะสองพ่อขุนวีรบุรุษแห่งชาติไทยครบรอบเจ็ดปี ประดิษฐานณ เมืองบางขลังพร้อมกับจัดการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์เพื่อปลูกจิตสำนึกให้คนท้องถิ่นให้เกิดความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์
ให้เป็นศาสตราวุธประจำพระองค์ เป็นราชสมบัติสืบวงศ์ต่อไป
องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมค่ะ พ่อขุนผาเมืองรับบทโดยนายพานุวิทย์จอมก้อนนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งเสลี่ยมค่ะ พระนางสิกรมหาเทวีรับบทโดยนางสุมิตราดลจิตผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลตำบลศรีนครค่ะ ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะ นายกฤตพัฒน์ชุนนวันนายกเทศมนตรีตำบลศรีนครค่ะ